วันนี้เวลา 14:49 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการจัดแสดงหนังสือพระนิพนธ์และหนังสือทรงแนะนำอาทิ The Princess Dog Diary บันทึกคุณน้ำหอมสุนัขทรงเลี้ยงของเจ้าหญิง หนังสือพระนิพนธ์ที่ทรงถ่ายทอดเรื่องราวของคุณน้ำหอมสุนัขทรงเลี้ยงพันธุ์ยอร์คเชียร์เทอเรีย หนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือ Thai Textile Trend Book ซึ่งทรงรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหารรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานผ้าไทยและเทรนด์แฟชั่นระดับโลกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักออกแบบช่างทอผ้าชุมชนและผู้ประกอบอาชีพทุกสาขา และหนังสือดอนกอยโมเดลรวบรวมข้อมูลการพัฒนากลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครหมู่บ้านทอผ้าย้อมครามและย้อมสีธรรมชาติตามแนวทางของโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก โครงการที่เกิดขึ้นตามแนวพระดำรินำรูปแบบของการพัฒนาคุณภาพการย้อมผ้าทอผ้ารวมทั้งการพัฒนา branding และ storytelling มาเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าในระยะยาวเพื่อให้ชุมชนมีรายได้และช่วยเหลือตนเองได้อย่างยั่งยืน จากนั้นเสด็จเข้าห้องประชุมทรงบรรยายพิเศษแก่ผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศเอกอัครราชทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร3เหล่าทัพและข้าราชการที่จะไปประจำการในต่างประเทศพร้อมคู่สมรส ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจัดหลักสูตรฝึกอบรมเป็นประจำทุกปีเพื่อเพิ่มพูนความรู้พัฒนาทักษะที่จำเป็นและสร้างทัศนคติที่เหมาะสมต่อการปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศในฐานะผู้แทนทางการทูตและผู้แทนประเทศเพื่อให้การปฏิบัติงานราชการมีประสิทธิภาพทันเหตุการณ์ความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงในบริบทโลกตลอดจนร่วมกันเป็นทีมประเทศไทยขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลส่งเสริมผลประโยชน์ของชาติดูแลประชาชนคนไทยในต่างประเทศ รวมทั้งระเบียบปฏิบัติและพิธีการทางการทูตในด้านต่างๆนอกจากนี้ยังมีหลักสูตรฝึกอบรมคู่สมรสซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการด้วย โอกาสนี้พระราชทานคำแนะนำถึงการปฏิบัติตนในฐานะเป็นผู้แทนทางการทูตและผู้แทนประเทศอาทิการแต่งกายทรงแนะนำให้แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยที่เน้นสีธรรมชาติเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมและแสดงอัตลักษณ์ของชาติไทย การเข้าใจพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระราชวงศ์โดยนำเสนอเรื่องราวโครงการพระราชดำริที่เหมาะสมไปเผยแพร่ให้กับประเทศนั้นๆรวมทั้งมีพระดำรัสถึงการดูแลคนไทยในต่างแดน
สิ่งด่านแรกที่นอกเหนือจากการเจอพบปะ หมู่คนไทยที่เขาเห็นพวกเรา as ที่พึ่งแล้วเนี่ยที่เราต้องช่วยเหลือเขาในทุกๆโอกาสแล้วเนี่ยเราอย่าลืมว่า เราก็ต้องดูแลคนท้องถิ่นด้วยเช่นคนไทยในต่างแดนหรือเป็นต้นซึ่งท่านหญิงบอกเขาว่าอย่าทิ้งเขานะ เขาจะเป็นยังไงไม่ใช่คนไทยในต่างแดน ที่เป็นรุ่นปู่รุ่นย่าและ ต่อไปนี้ท่านหญิงอยากให้ทุกคนช่วย slash แล้วก็ดอกจันไว้ว่า เด็กรุ่นใหม่ก็สำคัญ นักเรียนไทยลูกครึ่งไทยนักเรียนไทยที่เป็นทุนกพนักเรียนไทยที่เป็นทุนส่วนตัวเราต้องเข้าใจเขาและเราต้องแคร์เขามากๆหลายๆปีที่ผ่านมาเราไม่ได้มอง นักเรียนไทยกลุ่มนี้เลย มันก็อาจจะเอียงๆกันไปบ้างแต่ท่านหญิงคิดว่าถ้าเราไม่ทอดทิ้งเขาเราเข้าใจเขา เขาจะมาอยู่ข้างเราที่ดีแล้วเขาก็จะมีงานอะไรใครเรียนต่ออะไรบางคนเนี่ยเรียนด้านดนตรีมาช่วยงานสถานทูต เราก็ให้น้ำจิตน้ำใจเขานิดนึงอาหารไทยคือสิ่งที่เป็นเหมือน เป็น home food ของเขาอะ หรือแม้กระทั่งบางคนรู้สึกว่ามีปัญหาอยากกลับไปไม่มีงานหรืออะไรต่างๆอะไรที่เราสามารถ make an effort มี comfortable มีอะไรให้มันสามารถช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ต่างแดนได้ท่านหญิงคิดว่ามันสิ่งที่ดีมาก